ตัวใหญ่มากเลย
ช่างงามมิน หยุดไหน
<laughs>
ป้าหยุดเตอโว้หยุดแม่
บ่หยุดนะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ย
โอ้
ไง
โห นินตาระวังตก
โอ้ โบ
อะไรเป็นบ้าไปแล้วเหรอจ๊ะ
ป้าตายยังก็มาหัวป้าเตียวลิงไหน กลัวอย่างนั้นเฮ้ยอะไรจะมา
โอ้
ป้าสอง ป้าสองเตียวไหน
ส่องหน้าทัญญ่าก่อนส่องหน้าทัญญ่าก่อนส่องหน้าทัญญ่าก่อน ขยะขยะ
ป้าตะพีเสกหัวแล้ว อาหารป่ามีไหนหมดอ่ะ
ป่อคือหมดละ
โอ้ถอกป้าเจ้าใด
<laughs>
ป้าโต โอ้เขาปวดกล้ามหัว
โอ้ยอย่าโดนป่อนะเว้ย
สัตว์ มองแล้ว
โอ้ย พอละ
พี่กบ